ไลฟ์สด
มากแม่
เชิญค่ะ
ในนามลูกศิษย์วัดกลาง เอามาไปเอาแถว
เชิญค่ะ
ข้าวด้วย
ท่านต่อไป ท่านต่อไปเชิญค่ะ
เอามา นะผมยังไม่ได้กินกัน ถ่ายกันไป
โอเคค่ะท่านต่อไปเชิญค่ะ
นี่เป็นอะไรคนป่วย เป็น
ท่านต่อไปค่ะ
เอามา ต้องแลกกับพระนะ
ผมป่วยครับชุดนี้ที่วิ่งรอดไปมาครับ
โชคดีโชคดี
ชุดนี้ที่วิ่งไปมา
เดี๋ยวขอลองพ่อ
เดี๋ยวถ้ายังไงพรุ่งนี้ถ้ามาไม่ได้กับท่านผบตรเดี๋ยวทางก็เดี๋ยวจะประสานกับพี่โยให้รับแทนเนาะ
ได้ครับ
ก็คือน้องติแล้วก็
ของ
คนเดียวเนาะน้องติคนเดียว
ของอูนี่มาเองวะเดี๋ยวแม่มาใช่ไหม
แม่มา
แต่พรุ่งนี้แม่ไม่น่าว่างพรุ่งนี้แม่ฉีดยา
อ๋ออันนี้ฉีดยา เดี๋ยวไม่เป็นไรถ้างั้นก็รับแทนสองรายเนาะน้องติแล้วก็น้องอูเนาะ
ได้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวรับแทน ค่อยไปประสานพี่โยที่ข้างหลังเนาะ
ได้ครับผมได้ครับ
ที่ท่านติดต่อไว้เนี่ยท่านว่าพรุ่งนี้ยังไงจะประสาน
ครับผมไม่ดีตอนนี้ก็มาเป็นตัวแทนน้องตินะครับ เนื่องจากน้องติเนี่ยมาไม่ได้แล้วก็ทางญาติเนี่ยไม่สะดวกที่จะมาในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มารับเงินช่วยเหลือนะครับ จากทาง บางพลีใหญ่กลางนะครับ นะรับแทนให้น้องก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนำไปมอบให้กับทางญาติของน้องติอีกทีหนึ่งนะครับนะ ครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ได้ครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ค่อยๆเดินนะพี่หายไวๆครับ
แผลมันเหลือบุ๋มหน่อยเดียวที่มันแบ่งไว้ยังไม่เต็มอ่ะ
ดีแล้วครับ โดนไม่เยอะ
ที่อะไรอบตอ่ะ
อ่ะฮะ
ให้แกไปยื่นเรื่องของที่
เนี่ยเดี๋ยวอบตอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับ
มีโอกาสเราไปร่วมงานใหม่
เดี๋ยวนั่งแท็กซี่ไปอีก
อ๋อ ครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ แม่แกนั่งแท็กซี่มา ออกแกนั่งแท็กซี่มาเลย น่าจะใช่ครับ
โอ้ไหนตังค์นะ300-400ได้แท็กซี่มาบางคนนะ
วันนี้มา รับเงินช่วยเหลือนะครับเยียวยาจากทางฝั่ง ของบางพลีนะครับเป็น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นทางท่านนายกอบต.นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ไปไม่ได้มานะครับพรุ่งนี้ผมจะเข้าเวรนะครับนะครับสวัสดีทั้งทาง YouTube และก็ Facebook ทุกท่านนะครับ เลนส์กล้องมันไม่กว้างนะต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับวันนี้ผมอยู่ที่ วัดกลางบางพลีใหญ่นะครับนะ มากันหลายท่านเลยนะครับ เป็น มารับเงินช่วยเหลือนะครับมารับเงินช่วยเหลือให้กับทางน้องตินะครับเป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนของน้องติ เนื่องจากว่าตอนนี้น้องตินะครับยังคงอยู่ใน โรงพยาบาลนะครับ โอ้ยเสียงดังแบบนึงนะ เนื่องจากติยังคงอยู่ใน พื้นที่นะครับ ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับไม่สามารถออกมาได้แล้วก็ทางญาติตอนนี้ยังไม่สะดวกที่จะออกนอกพื้นที่นะครับนะ ก็ได้รับมอบหมายจากน้องปานะครับซึ่งเป็นแฟนของติให้ผมมาเป็นตัวแทนนะครับในการรับ นะครับรับเงินช่วยเหลือเยียวยาตรงนี้นะครับ ก็ รับมอบแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ ซองเป็นซองปิดผนึกนะครับนะครับจึงไม่ได้ทำการตรวจนับจำนวนทั้งหมดให้นะครับ เป็นทั้งซองปิดผนึกแล้วเดี๋ยวผมจะ
ขอเชิญบัตรคิวหมายเลข 210ขอเชิญบัตรคิวหมายเลข 311นะครับ
ทำการเซ็นกำกับ นะครับกำกับที่ซอง เพื่อที่จะให้ดู
บัตรคิวหมายเลข311 ถึง 315 ครับ
ตอนที่นำไปมอบให้กับน้องปานะครับ
เชิญบัตรคิวหมายเลข311ถึง 315 ครับ
ตอนนี้ปายังไม่สะดวกที่จะออกนอกพื้นที่นะครับนะ
ท่านใดที่ ได้บัตรคิวซิโนแวคนะครับเชิญ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่หน่อยครับ
เข้าจุดที่2ต่อได้เลยนะครับ
คือต้องบอกก่อนนะครับตอนนี้ สองคนติกับอูเนี่ย ของอูเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับยังคงมีปัญหาเรื่องของแผลที่มือนะครับที่มันยังเยอะนะครับ
ท่านใดที่ได้บัตรคิวซิโนแวคนะครับรบกวน
ส่วนที่ขา นะครับเป็นแผลเบิร์นเนี่ย
เข้าด้านในได้เลยนะครับ
ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะครับ มีการตัดแปะที่บริเวณมือนะครับเนื่องจากว่าโดนลึก
ท่านใดที่ได้บัตรคิวแล้วนะครับท่านสามารถไปเลย
นะครับ อาการดีนะครับโดยรวมตอนนี้นะครับอยู่ที่โรงพยาบาลปิยเวชพระราม 9นะครับ
ท่านใดที่
ส่วนน้องติเนี่ย
โรคประจำตัวนะ
ติ อยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับตรงพระราม 6นะครับ ของติเนี่ยจะโดนเยอะนะครับมีหน้ามีหลัง มีมือนะครับมีขานะครับ เข้าระบบหายใจเล็กน้อยนะครับ ล่าสุดนะครับเมื่อวาน ตอนเย็นปลาได้อัปเดต อาการขึ้นมานะครับ ติอาการดีขึ้นนะครับสามารถถามตอบคุยกันได้นะครับเริ่มกินอาหารที่เป็นข้าวต้มได้แล้วนะครับที่ไม่ใช่เป็นอาหารอ่อนมากนะครับ ก็เริ่มได้แล้วนะครับระบบการขับถ่ายดีขึ้นนะครับตอนนี้ รวมถึง แผลนะครับ เลือดไหลเวียนแผลได้ดีนะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับน้องถามตอบได้นะครับมองเห็นเป็นปกตินะตอนนี้นะครับแต่ก็ยังคงต้องดูแลนะครับจากแพทย์ อย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ ทั้งคู่ทั้งสองคนนะครับเพราะว่าทั้งสองคนยังถือว่าเป็นอาการที่ ไม่ เขาเรียกอะไร ยังต้องมีการดูอย่าง ละเอียดนะครับต่อไป ซึ่งมีปากกาวะ
ฮะ
ปากกา
ไม่แน่ใจว่ะ
เมื่อเช้าเอาปากกาไว้แล้ววะ แป๊บหนึ่งนะ ครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ
นี่มีด้วย
นี่มีปากกาไหมครับขอยืมปากกาหน่อยมีไหม นี่ครับ ขอเดี๋ยวผมรบกวนหน่อยครับ เมื่อเช้าว่าอุ้ย เดี๋ยวขอแป๊บนึงอันนี้คือซองนะครับดูนะครับซองเป็นซองแบบปิดผนึกนะครับนะปิดผนึกนะครับผมจะเขียนชื่อกำกับไว้นะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับพี่ นะครับซองจะไม่ถูกแกะออกนะครับนะแล้วเดี๋ยวผมจะนำไปมอบให้กับน้องปานะครับซึ่งเป็น แฟนของน้องติอีกทีหนึ่งนะครับนะ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ วัดบางพลีนะครับนะ มากนะครับ ทุกท่านที่ติดตามอาการของน้องทั้งสองคนนะครับนะเดี๋ยวขอจบไลฟ์นะครับ ขับรถกลับเข้าพื้นที่ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ไปดูบางพลีใหญ่กันเปล่า
ไปไหนก็ได้
<laughs>